<sighs> ดูสภาพบ้านเมืองเราสิ กี่ปีกี่ปีก็ย่ำอยู่กับที่ ถนนพัง น้ำไม่ไหล ไม่เห็นมันจะพัฒนาสักที <sighs> สิ้นหวังว่ะ
<coughs> ลุงลุงอย่าเพิ่งหมดหวังครับแสงสว่างมันกำลังจะมาถึงแล้ว
หืม จะมีอะไรเปลี่ยนไว้หนึ่ม
ก็แปดกุมภาพันธ์นี้ไงครับลุงวันที่เราจะได้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองใหม่เลือกตั้งรอบนี้สำคัญนะ
ก็คงเหมือนเดิมแหละมาขายฝันแล้วก็ไป
เฮ้ยไม่ครับลุงรอบนี้จะมีคนจริงพรรคจริงชื่อว่าพรรคพ้องพี่น้องไทยนโยบายเขาชัดเจนกล้าลุยกล้าชนไม่ได้มาขายฝันลอยๆแต่เขาทำเพื่อพวกเราจริงๆ
ใครนะ
คนนี้แหละของจริง
งั้นต้องกาเบอร์อะไร
จำไว้เลยลุงเบอร์หนึ่งจำไว้ลุงเบอร์หนึ่งนายตรีธารภูมิเบอร์หนึ่งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งพลิกฟื้นบ้านเมืองเราแปดกุมภาเลือกนายตรีธารภูมิเบอร์หนึ่ง